สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Pokemon World หรือ Pokeverse World กับ ThipZester นั่นเองนะ กลับมาลงคลิปให้แล้วนะสำหรับคนที่ถามหากันเนาะก็ขอบคุณมากที่ยังถามหากันนะ แล้วก็ถ้าใครอยากดูคลิปอื่นเกี่ยวกับเกมนี้ ลิงก์ดาวน์โหลดเกมนี้กดที่ใต้คลิปได้เลยนะ เราจะแปะไว้ให้เนาะสำหรับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนตัวละครหลักนั่นเองนะคะ ก็คือตัวที่หน้าโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะคะ หน้าระบบตรงนี้เนาะก็จะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นๆได้ไหมสำหรับคลิปที่แล้วเคยสอนเปลี่ยน pokemon ไปแล้วนะวันนี้ก็สอนเปลี่ยนตัวละครหลักบ้างนะสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนตัวอื่นๆอยากเล่นตัวอื่นๆบ้างจะทำยังไงนะคะ วิธีง่ายๆก็ดูคลิปให้จบแล้วไปทำตามรับรองว่าได้แน่นอนนะคะ กดมาที่รูปโปรไฟล์เลยขั้นตอนแรกนะ แล้วก็ขั้นตอนที่สองกดมาที่ Change นะคะตัวปุ่มด้านล่างตรงที่ตัวละครหลักของเราเลยนะกดเข้ามาปุ๊บแล้วก็สามารถเลือกตัวละครได้เลยนะคะ กดเลือกได้เลยเนาะก็ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีธาตุเห็นไหมธาตุ pokemon ตรงนี้นะคะธาตุระบุอยู่เนาะหนึ่งตัวละครเนี่ยจะมีอยู่สามธาตุนะคะ แต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าเลือกตัวละครนี้มันจะมีผลต่อ pokemon เราไหมที่เป็นเฉพาะธาตุที่มันขึ้นอยู่ด้านบนตรงนี้เนาะถ้าใครรู้เนี่ยคอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคนนะบอกกันได้เนาะอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะก็เลยไม่สามารถที่จะบอกได้เนาะก็วิธีการเปลี่ยนก็กดเลือกเปลี่ยนได้เลยนะ สมมุติว่าจะเอาตัวนี้นะคะก็กด replace เห็นไหมปุ่มสีเหลืองๆด้านล่างนะคะ ก็กดเข้าไปเลยนะ replace ปุ๊บนี่มันก็มีคำว่า display ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดกลับไปปุ๊บ ดูว่าเปลี่ยนไหมนี่เปลี่ยนแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหมก็ง่ายๆแบบนี้เองนะคะ แค่นี้เองนะสำหรับคนการแบบเปลี่ยนตัวละครหลักหน้าระบบนั่นเองนะไว้แบบไม่ซ้ำเนาะบางคนแบบซ้ำตัวเก่าๆแล้วอยากเปลี่ยนบ้างเนี่ยก็สามารถกดเปลี่ยนได้เนาะอยากเปลี่ยนอีกทีก็กดเหมือนเดิมเลยนะที่รูปโปรไฟล์กดเช็คแล้วก็เลือกตัวละครได้เลยนะ ก็กด replace เหมือนเดิมนะคะ กดแบบนี้ปุ๊บ อ่าก็ง่ายๆแค่นี้เองนะทุกคนก็สามารถเปลี่ยนตัวละครหลักในเกมนี้ได้แล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะ อย่าลืมนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะว่าใครรู้แล้วก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ที่ว่าธาตุแต่ละธาตุตรงที่ตัวละครหลักเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะคะ มันมีผลต่อ pokemon เราไหมถ้าเราเลือกตัวละครนั้นๆนะคะก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆก็เลยไม่สามารถที่จะบอกได้นั่นเองเนาะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ